ขอกราบสวัสดีครับ FC แฟนช่อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตาสุดชาแนลนะครับ เอามาพบมาพ้อกันมื้อนี้นะครับก็เป็นมื้อวันที่ 15 กันยายนนะครับ 2567 เป็น 13 ค่ำ เดือน 10 ปีมะโรงนะครับซึ่งก็เป็นวันอาทิตย์นะครับมื้อนี้ เป็นวันที่ 15 วันอาทิตย์นะครับ เป็นมือ โค้งสุดท้ายแล้วนะครับตาสุดกสิมา เน้น มาโค้งสุดท้ายให้ FC เบิ่งนะครับ เป็นยังไงนะครับโค้งสุดท้ายนี่สิเน้น ถือบ่ หรือว่าจังใด FC ก็ติดตามเบิ่งนะครับ สำหรับเลข ของ กุมารทองนะครับเพิ่นก็ให้มาแล้วนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ก็เหลือแต่เลขของ เลขลับวงในนะครับ เลขลับวงในกับตาสุดกติ กันได้นะครับ ก็สิเป็นมือ เลขออกนะครับเลขหวยออกมื้ออื่นนะครับ 3-4 โมงเช้าพุ่นละนะครับก็สิมา เน้นมาเบิ่งให้ FC มาเบิ่งนะครับ นำมา เสนอให้ FC เบิ่งนะครับ เอานะครับ สุดกสิพา FC ไป ติดตามเบิ่งนะครับโค้งสุดท้ายมันสิเป็นตัวใดนะครับ ถือว่าถือใจ FC บ่นะครับ โค้งสุดท้ายนี่ แต่สุดก็ว่าฝันดีอยู่แล้วนะครับเอาไปเสี่ยงก็ได้นะครับ มันจะเป็นอย่างไรนะครับ ก่อนอื่นก็ไปเบิ่ง เลข เหรียญทองแดงจะก่อนนะครับ เหรียญทองแดงนี่ FC ผู้เพิ่น มาเบิ่งที่หลังเพิ่นสิได้ เห็นนำนะครับ นี่นะครับเหรียญทองแดงนะครับ เหรียญทองแดงนี่มักไปแต่ ประเทศนอกนะครับช่วงนี้แต่ว่างวดนี้เป็นยังไงนะครับ สิไปประเทศนอกหรือว่าสิไป ประเทศไทยนะครับ FC เบิ้งนะครับ นี่แหละครับ614 613นะครับ514นี่แหละครับ เพิ่นให้มาแบบนี้นะครับเลขเหรียญทองแดงนะครับเหรียญเก่าเหรียญแก่แต่สมัย รอสอ72 74พุ่นนะครับ โดนเติบอยู่นะครับ นะครับ เอา FC แคปไว้ด้วยครับ เหรียญทองแดงนะครับ เขาดีอยู่แต่ว่าเขาประเทศนอกนะครับช่วงนี้นะครับช่วงเขาพรรษานี่นะครับ เอางวดนี้ห้าเพิ่น มาของรัฐบาลไทยนะครับ FC พิจารณาเบิ่งเอานะครับ สำหรับเลขของเจ้าดำนะครับบาด ของเจ้าดำนะครับ ของเจ้าดำเพิ่นได้แบบนี้นะครับ ที่ผู้เขามารุ่นกับว่าท่านเห็นนะครับเพิ่นได้แบบนี้แหละนะครับเพิ่นได้015นะครับ ได้015หรือว่า615นะครับ เพิ่นได้แบบนี้ นะครับ นะครับ ที่เบิ่งไว้นะครับ ต่อไปนะครับ ต่อไปเป็น ตัวตาสุดเน้นนะครับ เน้นให้ ถือบ่เน้นให้แม่นบ่นะครับ เดี๋ยวที่ไปลองเบิ่งนะครับ ก็ได้015นะครับ615นะครับ015 615นี่ก็เป็นเลขของเจ้าดำนะครับ631เป็นเลขฝันนะครับ631นะครับ เป็นเลขฝันนะครับ ซึ่งตาสุดก็ ฝันนะครับ ฝันวันเสาร์นะครับ ฝันเมื่อคืนนะครับ คืนนี้วันเสาร์นะครับ ฝันว่าไป บ้านเก่าของตาสุดนะครับบ้านพ่อบ้านแม่นะครับ ก็ไป กินข้าวกินปลาอยู่หั่นนะครับ กินข้าวกินปลากินข้าวแล้วก็ นอนพักอยู่หั่นเลยนะครับ อยู่บ้านหลังเก่าเลยนะครับ ฝันแบบนั้นนะครับเพราะว่าฝันเกี่ยวแบบนั้นนะครับ ก็ไปเฮ็ดไป เฮ็ดอันนั้นอันนี้หลายอย่างอยู่นะครับอยู่บ้านหลังนั้นนะครับ ซึ่งก็ เลขบ้านเพิ่น มีสองตัวนะครับเลขบ้านเพิ่นนะครับเลขบ้านเก่านะครับ เลขบ้านของพ่อของแม่นะครับ ก็คือเลข31นะครับเลขบ้านหลังนั้นนะครับเลข31นะครับ เลขบ้านเพิ่น31นะครับ สุดก็ว่า ถ้าสุดฝันเกี่ยวยามใดนี่มักสิออกนะครับ คือตั้งงวดก่อนนี่นะครับงวดก่อนมันออก31ผ่านมาหลายงวดแล้วนะครับ แต่สุดกับฝันเกี่ยวแบบนี้แหละนะครับเลขก็ออก31นะครับ งวดนี้ก็ให้ FC พิจารณาเบิ่งนะครับ บางที่มันอาจจะ อยู่บนอยู่เทิงก็ได้นะอยู่บนอยู่ล่างก็ได้นะครับ อยู่ใต้อยู่เทิงเบิ่งเอานะครับ FC พิจารณาเอานะครับ เอา พิจารณาไว้หมดละนะครับ มันจังสิบ่พลาดนะครับ เอานะครับตาสุดสิ ให้ FC แคปไว้นะครับ สุดท้ายแล้วนะครับเพื่อที่ได้นำไปพิจารณานะครับหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ FC แคปเด้อ FC นะครับแคปนะครับ โค้งสุดท้ายแล้วนะครับวันนี้วันที่15แล้วนะครับอื่นก็ได้เฮแล้ว เอานะครับเตรียมแคปเลยนะครับ 1 2 3แคปครับ โอเคนะครับ เอานะครับตัวเลขก็เป็นแค่เพียงแนวทางนะครับ ทางช่องก็มีหน้าที่นำเสนอ FC นำไปหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ไม่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทั้งสิ้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เห็นแล้วกันเฮามักเฮาชอบเฮาก็จังพิจารณานะครับ บ่มักบ่ชอบกะ เบิ่งผ่านไปจักก่อนนะครับ เบิ่งผ่านไปจักก่อน เบิ่งไว้จักก่อนนะครับว่ามันสิแม่นบ่สิเข้าบ่นะครับ นะครับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ตาสุดกลับมาโค้งสุดท้ายให้แล้วนะครับ ก็ขอให้ บุญบารมีของคุณครูบาอาจารย์ อาจารย์ทุกองค์ทุกประการ คุณพระอาจารย์ อาจารย์พระมหากัสสปะนะครับ นำปกปักรักษาเอฟซีทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามาชม ในช่องของตาสุดก็ให้จงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ มีแต่โชคแต่ลาภหลั่งไหลเข้ามา เทเข้ามา ในมื้อนี้วันนี้ด้วยเถิด ขอสวัสดีครับ